การผจญภัยที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น เราไปดูกันเลย รุดเป็นหนุ่มโรงงาน อีกไม่กี่วันจะเป็นวันหยุด เขาจึงได้นัดหมายกันเพื่อจะไปผจญภัยในป่าลึก ตามความชอบแล้วก็ความท้าทาย เมื่อวันนัดหมายมาถึง พวกเขาได้รวมตัวกัน รุดได้เหมารถเพื่อนำพวกเขาไปสู่จุดหมายปลายทางณป่าแห่งหนึ่ง การเดินทางก็ต้องพบกับอุปสรรคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฝนตก ถนนลื่น ดินลูกรัง เป็นหลุมเป็นบ่อ ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่สามารถจะยับยั้งความตั้งใจได้ เมื่อรถได้มาถึงเป้าหมาย เขากับผองเพื่อนก็ได้แยกย้ายกันเป็นสองกลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งก็ไปอีกทางหนึ่ง ส่วนรุดและผองเพื่อนก็ได้พากันเดินแยกย้ายเข้าไปในป่าลึก ไปอีกทางหนึ่ง ก็ได้สำรวจต้นไม้ ใบหญ้า และสัตว์ป่าตัวเล็กตัวน้อยไปตลอดทาง จนบรรลุถึงเป้าหมายที่พวกเขาต้องการ มันก็ประจวบเหมาะกับเป็นเวลาที่พระอาทิตย์กำลังเริ่มจะตกดิน นักผจญภัยอย่างพวกเขาจึงได้เตรียมตัวเพื่อกางเต็นท์หาเศษไม้ใบหญ้า และกิ่งไม้ผุๆมาเพื่อจะทำเชื้อเพลิง ให้ความสว่างในค่ำคืนนี้ เมื่อภารกิจที่พวกเขามอบหมายให้กับตัวเองได้สำเร็จแล้วก็เป็นเวลาพลบค่ำพอดี พวกเขาจึงได้นั่งล้อมวงก่อกองไฟ และทำอาหารกินกันอย่างสนุกสนาน มีเสียงคุยกันดังสนั่นท่ามกลางความเงียบสงบในป่า ยามวิกาลก็มีแต่เสียงสัตว์เล็กสัตว์น้อยร้องให้ระงมเซ็งแซ่ตามประสาของสัตว์ป่าตัวเล็กตัวน้อย ท่ามกลางธรรมชาติ จู่ๆเพื่อนของเขาคนหนึ่งก็พูดด้วยเสียงอันดังขัดจังหวะขึ้นมา เฮ้ย พวกเอ็งเห็นอย่างข้าไหมวะ มันมีหมู่บ้านอยู่ตรงโน้นเว้ย มีแสงไฟลำไรลำไร มันไม่ไกลมากนัก
เอ๊ะแต่ตอนที่ขึ้นมา ข้าไม่เห็นว่ามันจะมีเลย หรือข้าข้าไปเนี่ยสังเกตวะ ข้าว่าพวกเราน่าจะลองเข้าไปดูไหม
รุดและผองเพื่อนจึงได้ตกลงปรงใจกัน เพื่อจะเข้าไปพิสูจน์ว่า หมู่บ้านที่เห็นเนี่ยมันมีอยู่จริงไหม เขาและผองเพื่อนจึงได้เดินตามแสงไฟของหมู่บ้านเข้าไปเรื่อยๆเหมือนในความจริง มันอยู่แค่เอื้อม แต่พอเดินเข้าไป ภาพหมู่บ้านที่อยู่ณเบื้องหน้าก็ขยับไกลออกไปอีก มันเป็นอย่างนี้อยู่ซ้ำๆกัน จนกระทั่งเขาและผองเพื่อน ตัดสินใจจะหันหลังกลับ แต่จู่ๆทันใดนั้น ก็มีเสียงหนึ่งดังแว่วมา มาทางนี้จ้า มาทางนี้จ้า เป็นเสียงของหญิงสาวที่แว่วมาแผ่วๆตามสายลมเย็นเยือก อากาศในเวลานี้เริ่มเย็นและแปรเปลี่ยนจากสภาพปกติกับเย็นเยือกขึ้นมาอย่างกระทันหันจากขั้วหัวใจเสียงสัตว์เล็กสัตว์น้อยในป่าใหญ่ ที่ร้องระงมก็เงียบหายกลับกลายเป็นเสียงของหมาป่าที่เห่าหอนอย่างโหยหวนชวนให้สะพรึงขนหัวลุก รุดและกลุ่มของเพื่อนยืนตกตะลึงตาค้างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่ได้คาดคิด จู่ๆทันใดนั้นเองก็มีร่างหญิงสาวผู้หนึ่งปรากฏขึ้นท่ามกลางความมืด เธอผู้นั้นมองดูสวยงามราวกับนางฟ้าแต่ในความงามของเธอนั้นซ่อนไว้ด้วยความน่าสะพรึงกลัว รุดและผองเพื่อนตกตะลึงตาค้างทำอะไรไม่ถูกเสียงหมาก็เห่าหอนไปทั่วอาณาบริเวณป่าแห่งนั้น รุดและผองเพื่อนต่างก็หันหลังกลับเพื่อจะก้าวเท้าเดินให้เร็วที่สุดและหนีออกไปให้พ้นจากตรงนี้ พวกเขายิ่งพากันเดินเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็วนกลับมาที่เดิมเสียงหัวเราะของหญิงสาวแผดก้องไปทั่วผืนป่า สร้างความน่าสะพรึงกลัวให้กับรุดและกลุ่มของเพื่อนจนทุกคนเริ่มเกิดความเหนื่อยล้าเพราะไม่ได้หลับนอนพร้อมกับความกลัวที่คลืบคลานเข้ามาแทนที่ทำให้พวกเขาแทบจะสิ้นเรี่ยวแรงขาดใจตายอยู่ตรงนั้นแต่ด้วยเดชะบุญยังไม่ถึงฆาตแสงอาทิตย์เริ่มจับท้องฟ้าความกลัวก็เริ่มจางหายทุกคนก็พยายามหาทางออกจากป่าแห่งนี้ ให้ได้โดยเร็วที่สุดแต่จะเดินไปทางไหนมันก็วนกลับมาที่เดิมอยู่อย่างนี้ทุกครั้งจนพวกเขาเริ่มหมดแรงและด้วยความกลัวความง่วงแล้วก็ความหิวโหย จนพวกเขาเริ่มถอดใจ เพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งของรุธก็ได้ไปรวมตัวตามที่นัดหมายไว้ เมื่อเช็คคนขึ้นรถแล้วก็ยังเหลือแต่กลุ่มของรุธที่ยังมาไม่ถึง เพื่อนกลุ่มนี้จึงช่วยกันค้นหาและกูร้องตะโกนหากลุ่มของรุธ
ลูกอยู่ไหนลูกเพื่อน
หาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จนหมดแรงจนในที่สุด เพื่อนกลุ่มนี้ จึงออกเดินทางเข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านเมื่อชาวบ้านรับรู้จึงได้เล่าให้กลุ่มเพื่อนของเขาฟังว่า ป่าแห่งเนี้ยมันเป็นป่าอาถรรพ์เคยมีประวัติมาเคยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวแล้วก็หาทางกลับไม่ได้ เพราะว่าเขาเคยเล่าสืบทอดกันมาว่ามันเป็นเมืองที่ทับซ้อนกันอีกมิติหนึ่งคู่ขนาน เคยมีคนเห็นคนแต่งตัวชุดไทยโบราณเดินออกมาจากข้างในป่า แล้วก็จูงลูกจูงหลาน มาหาซื้อข้าวของเครื่องใช้ ตลอดจนข้าวสารอาหารแห้ง ชาวบ้านแถวนี้ก็เลยเชื่อว่า มีเมืองซ้อนทับอีกเมืองหนึ่ง ที่เรียกว่าเมืองลับแลนั่นเอง และพ่อหนุ่มเอ้ย ถ้าคนเข้าไปไม่ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ส่วนใหญ่จะไม่ได้กลับนะ เพราะว่าจะเจอดีเกือบทุกราย เมื่อเล่าจบชาวบ้านก็เลยไปตามหมอผีประจำหมู่บ้าน มาทำพิธีเปิดป่า จนกระทั่งได้ช่วยรุดแล้วก็ผองเพื่อนออกมาจากวังวนของป่าจนสำเร็จ รุดและผองเพื่อนก็ได้พากันเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ให้กับเพื่อนๆชาวบ้านแล้วก็หมอผีได้ฟัง รุดยังพูดอีกว่าขณะที่เพื่อนๆชาวบ้านแล้วก็หมอผีช่วยกันตามหาพวกเขาอยู่นั้น เขาและผองเพื่อนก็ได้เห็นเหตุการณ์เหล่านั้น แล้วก็ได้ตะโกนร้องตอบ แต่ไม่มีใครได้ยิน เพราะมันเหมือนมีกระแผ่นกระจกบางๆ ใสๆกั้นเอาไว้ เขาไม่สามารถออกมาได้จนกระทั่ง หมอผีทำพิธีเปิดป่ากระจกบานใสนั้นจึงเลื่อนเปิดออก เขาจึงออกมาได้สำเร็จ รุดพากันไปขอบคุณชาวบ้านแล้วก็หมอผีหลังจากนั้น พวกเขาก็เริ่มพากันขึ้นรถกลับบ้านทำให้รุดรู้สึกถึงการผจญภัยในครั้งยิ่งใหญ่นี้ ที่ตื่นเต้นและน่ากลัว เท่าที่เขาเคยเจอมา เขาจะไม่มีวันลืมและทำให้เขาไม่อยากเข้าป่าและผจญภัยอีกเลย เหตุการณ์ทั้งนี้ทำให้เขาเข็ดไปอีกนาน คำเตือน คนที่ไปผจญภัยเที่ยวป่าหรือภูเขา ควรไหว้เจ้าที่เจ้าทางให้เรียบร้อย เพราะเมืองบังบดหรือเมืองลับแล มีอยู่จริง